นี่ครับอ่านมังงะเรื่องนี้ชื่อภาษาไทยไม่รู้มีหรือเปล่า เพจผู้แปลแครอทชั่งกิโล ผมหลี่ลั่ว มาเริ่มต้นเรียนรู้ไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเรื่องพรสวรรค์หรือรูปลักษณ์ก็สุดยอดเหมือนกันหมด เธอ เถียงชิงเอ๋อ เทพธิดาในตำนานที่ใครๆต่างก็ชื่นชม ในขณะเดียวกันเธอก็ยังเป็นคู่หมั้นของผมอีกด้วย ผมต้องการถอนหมั้นแต่เธอบอกว่า ชนะฉันให้ได้ก่อนค่อยว่ากัน เจียงชิงเอ๋อ นี่เธอทำเกินไปแล้วนะ ผมเกิดมาอย่างว่างเปล่าหรือยังเด็กกันนะ เรามาคุยกันดีๆเถอะ อย่าลงไม้ลงมือกันเลยนะ วันศุกร์ที่หกสิงหาคมนี้ สิบเอ็ดนาฬิกา หนทางสู่การเป็นราชาของหลี่ลั่วจะออกอากาศแล้วเปิดตัวครั้งแรกด้วยสองบทสามวันติดต่อกัน อัปเดตตอนใหม่ทุกๆวันพุธ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ระหว่างสวรรค์และโลกมีหลายสรรพสิ่ง และราชาแห่งทุกสรรพสิ่งฉันได้กำหนดเอาไว้แล้ว อาณาจักรต้าเซี่ย เมืองเทียนชู โรงเรียนมัธยมหนานเฟิง หลี่ลั่ว สู้ๆนะ อย่าแพ้เจ้าพวกนั้นเข้าล่ะ เฮ้อ ฝูเชียน สาวๆนี่นี่เนี่ยในสายตาคงมีแต่ผู้ชายหล่อๆสินะ หลี่ลั่ว ว้าย เท่จัง ลั่วเกอ สู้ๆนะ หลี่ลั่ว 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 เฮ้อ หลี่ลั่ว เจ้ากัว ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ นั่นมันนกกระจอกถาลม ถลาลม แม้จะเป็นเทคนิคระดับต่ำ แต่ว่าไม่เคยเห็นใครสามารถใช้ได้โปรขนาดนี้เลย โอ๊ะโอ๊ะ นั่นดาบเขาอีกเล่มนี่ เป็นครั้งแรกในโรงเรียนหนานเฟิงที่ได้รับมันไป ต่อไปเจ้าทั่วเจ้ากั่วลำบากแล้วล่ะ ย่า โอ้ ออกมาแล้ว โฉมหน้าของเจ้ากัว ดูเหมือนเขาจะเอาจริงแล้วนะ หมีเงินระดับห้า กระบวนดาบปะทุ หลีลั่ว ระวัง จบแล้วจ้าวกั่ว ฉันชนะแล้ว เฮ้อ ว่าแล้วเชียว มูลค่าที่ตราไว้ย่อมแปรผกผันกับความแข็งแกร่งล่ะนะ เอ๋ เห็นๆกันอยู่ว่าการโจมตีของหลี่ลั่วแข็งแกร่งกว่า แถมการใช้เทคนิคเองก็แข็งแกร่งกว่าจ้าวกั่วเหมือนกัน ถ้าไม่ใช่เพราะเขาขาดอัตลักษณ์ การแข่งครั้งนี้เขาอาจจะชนะก็ได้ แม้ว่าจะมีพรสวรรค์และความเข้าใจ แต่ความว่างเปล่าก็คือข้อบกพร่องนะ ต่อให้เทคนิคที่ฝึกจะดีแค่ไหน มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก ฮ่าฮ่าฮ่า นายเนี่ยไม่เห็นใจใครเลยนะ หลี่ลั่วคนนั้นเป็นถึงนายน้อยของตระกูลลอรัน หนึ่งในห้าตระกูลใหญ่ของอาณาจักรต้าเซี่ยเลยนะ พ่อแม่เป็นผู้ได้รับการแต่งตั้งที่มีอายุน้อยที่สุดในอาณาจักรต้าเซี่ยของเราเลยด้วย ไม่ใช่แค่ในต้าเซี่ย แต่ให้อยู่นอกต้าเซี่ยพวกเขาก็ยังมีชื่อเสียงอยู่ ตั้งแต่พ่อแม่หายตัวไปในสนามรบของเจ้าชายเมื่อสามปีก่อน ตระกูลลอรันก็ไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนแล้ว ได้ยินมาว่าต่างจากตอนนั้นโดยสิ้นเชิงเลยนี่ ในอนาคตอาจจะถูกตัดออกไปก็ได้ นายน้อยคนนั้นน่ะคงจะไม่น่ากลัวอีกแล้วล่ะ หลี่ลั่วเป็นอะไรไป อย่าโทษที่ฉันเอาชนะไม่ได้เลยนะ ไม่เป็นไรน่า นาย นายก็ไม่ได้ทำอะไรเกินขอบเขตสักหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว เฮ้อ หลี่ลั่ว เด็กคนนั้นน่ะนะ น่าสงสารนะ รองศาสตราจารย์เสวียซานเย่ ความเชี่ยวชาญของหลี่ ความเชี่ยวชาญของหลี่ลั่วนั้นดีมาก เทียบกับแม่พ่อแม่ทั้งสองคนของเขาแล้ว เขาเหนือกว่านั้นอีก แต่น่าเสียดายหลี่ลั่วนั้นเกิดมาว่างเปล่า การฝึกฝนเชียงลี่ของเขาจึงเป็นที่ยากลำบาก การฝึกของมนุษย์มีลักษณะที่ต้องพึ่งพากัน นี่คือพื้นฐานของการฝึกฝน การดูดซับพลังของสวรรค์และโลก ท้ายที่สุดแล้วก็จะกลายเป็นเซียงลี่ และศีรษะของมนุษย์มีมากมายหลายประเภท แต่แบ่งออกคร่าวๆได้สองประเภท ประกอบด้วยต้านทานด้านธาตุและด้านสัตว์ร้าย องค์ประกอบของธาตุประกอบไปด้วยพลังแห่งสวรรค์และโลก แต่ในส่วนของสัตว์ร้ายนั้น ว่ากันว่ามีเพียงบุคคลที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังเท่านั้นที่จะนำพลังวิญญาณของสัตว์ร้ายเข้าสู่กระแสเลือดของเผ่ามนุษย์ได้ และสิ่งเหล่านั้น และสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดรูปลักษณ์ของสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม ต่างมีระดับและเกณฑ์การแบ่งที่เรียบง่ายตั้งแต่หนึ่งถึงเก้า เมื่อเด็กที่เป็นมนุษย์เติบโตขึ้นถึงสิบขวบหรือมากกว่านั้น พวกเขาจะเริ่มมีจุดฝังเข็มในร่างกาย และจุดฝังเข็มเหล่านี้จะถูกเรียกว่าเชียงกง และเมื่อเซียงกงของเขาปรากฏขึ้นโดยธรรมชาติแล้ว มันจะได้มาซึ่งอัตลักษณ์ของตนเอง ต่อตอนที่ หนึ่งจุดสอง แต่ว่าปัญหาของหลี่ลั่วก็คือ เอาใหม่ เอาใหม่ แต่ แต่ว่าปัญหาของหลี่ลั่วก็คือ ก็อยู่ตรงนี้แหละ เพราะอัตลักษณ์ของเขาไม่ปรากฏขึ้นมาเลยตั้งแต่เชียงกงถูกเปิดออก ดังนั้นจึงถูกเรียกว่าความว่างเปล่าที่หาได้ยาก พลัง พลังจากที่ทำการทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงของโรงเรียนจึงได้ข้อสรุปว่า นี่ นี่เป็นคงจะเป็นสาเหตุทางร่างกายของหลี่ลั่ว เมื่อผลนี้ออกมา ผู้เกี่ยวข้องจากโรงเรียนแห่งแรกจึงได้ จึงได้ไต่ระดับของหลี่ลั่วไปยังโรงเรียนแห่งที่สอง เสวี่ยซานเย่ได้แต่ถอนหายใจอยู่ในใจ เดิมทีจ้าวกั๋วไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลี่ลั่วตั้งแต่แรก แต่ถ้าหลี่ลั่วถูกปราบปรามในตอนนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป สถานศึกษาแห่งนี้อาจจะไม่มีหลี่ลั่วอีกเลยก็ได้ เอ๊ะ ว่างเปล่าเหรอ อย่างนี้ก็แสดงว่าอนาคตก็มืดมนเลยนะสิ ก็แค่ฝึกตนบนโลกนี้ในช่วงแรก จะสร้างแค่เชียงกงเท่านั้น และในอนาคตหากก้าวเข้าสู่สภาวะปิดกั้นเชียงกงที่สองก็จะปรากฏขึ้น เมื่อถูกเรียกว่าราชาเชียงกงที่สามารถปรากฏขึ้น แต่ว่าสภาวะปิดกั้นทั้งอาณาจักรนี้มีแค่ไม่กี่คน ส่วนสภาวะที่เรียกว่าราชา แม้แต่ในอาณาจักรต้าเชี่ยที่แสนเผด็จการนี้นะยังไม่ค่อยได้ยินเลย แต่ความพิเศษของหลี่ลั่วมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ แม้ว่าตอนที่เขาจะยังอยู่แค่ในช่วงเริ่มต้นของสิบผนึก แต่ว่าในร่างกายของเขาไม่ได้มีแต่เชียงกงที่หนึ่ง แต่ยังมีแต่เชียงกงที่สามที่ยังไม่เคยได้ยินมาก่อน พระเอกคิดขึ้นว่า แต่สิ่งที่ทำให้หงุดหงิดก็คือ ทั้งสามเชียงกงมันว่างเปล่าทั้งหมด ขอถามหน่อยสิ ว่างเปล่าทั้งสามนั่นแน่ มีแนวโน้มว่าจะมีขึ้นในอนาคตหรือเปล่า ท้องฟ้าเป็นสี เป็นสีฟ้าสดใส ข้างนอกนั้นมีฝูงนกกระเรียนนับพัน ปัญหาเรื่องความว่างเปล่านั้นมีวิธีแก้หรือเปล่า อ่า ใช่ ทุกๆคนตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปก็ใกล้จะถึงช่วงการทดสอบครั้งใหญ่แล้ว พวกเธอจะสามารถก้าวไปสู่การศึกษาระดับอุดมศึกษาได้หรือไม่ ก็ต้องดูจากการทดสอบครั้งนี้ล่ะนะ ดังนั้นทุกคนต้องหมั่นฝึกฝนด้วยล่ะ ฉันจะไปฝึกฝนอัตลักษณ์ต่อหน่อยนะ วันนี้โดนนายจัดการซะได้ นายนี่ก็แปลกนะ ถ้านายมีเชียงลี่ที่แข็งแกร่งกว่านี้อีกหน่อยแล้วก็ ฉันคงจะถูกนายสอยไปแล้ว อืม พรุ่งนี้เจอกัน หลีลั่วเข้าใจดีอยู่แล้ว จ้าวกั๋วกลัวผลลัพธ์มันจะส่งผลต่ออารมณ์ของเขาได้ขอตัวออกไปก่อน เพียงแต่ว่าเวลามันก็ผ่านมานาน หลีลั่วชินกับมันมานานแล้ว กำแพงแห่งเกียรติยศโรงเรียนหนานเฟิง เหล่านักเรียนเฝ้าดูกำแพงแห่งเกียรติยศนี้หลายต่อหลายครั้ง ถึงจะดูน่าเบื่อหน่อย แต่ว่าที่นี่ก็ยังดูครึกครื้นอยู่ทุกวัน โอ้โอ้ มาแล้ว ดูนั่น หลีลั่วเม้มปาก แน่นอนว่าเขารู้สาเหตุดี เพราะคนส่วนใหญ่ที่นี่ต่างก็จดจ้องสายตาไปที่เธอ อันดับเก้า ที่มีรูปลักษณ์ที่มีรูปลักษณ์อันสดใสและมีพรสวรรค์ที่แข็งแกร่ง ดึงดูดสายตามากมายจากอาณาจักรต้าเชี่ยได้อย่างน่าประหลาดใจ หลังจากเขามาเรียนได้สองปี ยังไม่ทันถึงการทดสอบเลื่อนขั้น ก็ได้รับการคัดเลือกโดยตรงเป็นพิเศษจากสถาบันอุดมศึกษาชิงชวนเชิง เชิงชวนชิง แห่งอาณาจักรต้าเชี่ย เจียงชิงเอ๋อ ไข่มุกอันเจิดจรัสแห่งโรงเรียนหนานเฟิง กลายเป็นคนแรกจากเมืองเทียนชูที่ได้รับเกียรติในรอบร้อยปี และตอนนี้เธอก็ยังโด่งดังอย่างมากในแผ่นดินต้าเชี่ย ชิบ นักเรียนเหล่านี้ไม่ว่าจะหญิงหรือชายต่างก็จ้องมองไปที่เขาในตอนนี้ เต็มไปด้วยความไม่ชอบ และความอิจฉาริษยาและไม่เห็นด้วย สำหรับสายตาพวกนั้นหลี่ลั่วไม่ได้แยแสมันเท่าไหร่นัก เขาเข้าใจเหตุผลของมัน ในโรงเรียนหนานเฟิงนี้ ไม่ว่าจะนักเรียนชายหรือหญิง ต่างถือว่าเป็นเทพธิดาทั้งนั้น แม้แต่ลูกศิษย์ที่พ่อแม่ของเขาได้รับไว้ตั้งแต่เด็ก ทั้งยังพ่วงมาด้วยสัญญาหมั้นหมายกับเขาเองด้วย พูดง่ายๆก็คือ เจียงชิงเอ๋อคือคู่หมั้นของเขาเอง ตอนที่ สองจุดหนึ่ง ดูเหมือนคำพูดที่ฉันพูดไว้ที่หนานเฟิงเมื่อหลายปีก่อน จะนำความลำบากมาให้นายนะ ฉันต้องขอโทษด้วย ช่วยขอโทษให้ดูจริงจังกว่านี้สักหน่อยสักครั้งหนึ่งได้ไหม ถ้าพี่จริงใจล่ะก็ขอยกเลิกสัญญาการหมั้นหมายได้ไหมล่ะ อ๋อ นี่ล่ะเหรอที่เขาเรียกว่าการถอนหมั้น แต่ว่าตามบทแล้วคนที่จะพูดเรื่องนี้ขึ้นมาต้องเป็นฉันไม่ใช่เหรอ นาย นายทำกับฉันได้ละได้ไงล่ะเนี่ย ทำไมล่ะ กลัวเรื่องที่เราหมั้นกันจะสร้างปัญหาใหญ่ให้เหรอ กลัวว่าจะทำให้พี่เสียเวลาถ้าเจอคนที่ชอบในอนาคตน่ะสิ สัญญาหมั้นหมายนี้มาจากไหน พี่เองก็ยังไม่รู้เลย เรื่องนี้ทำให้พ่อโดนแม่ทุบตีไปกี่ครั้งก็ไม่รู้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เพราะท่านพ่อทำเรื่องไร้สาระแบบนี้ฉันถึงเห็นด้วยกับท่านแม่ แต่สำคัญคือทุกครั้งที่แม่ตีพ่อมักจะพาผมไปกินข้าวนะ ฉันไม่กลัว ฉันไม่กลัว นายกับฉันหมั้นกันแล้ว ฉันจะไปมีใจให้กับใครอื่นได้ยังไง เจียงชิงเอ๋อ ผมเข้าใจในความรู้สึกที่พี่ ที่พี่มีต่อพ่อกับแม่นะ แต่ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลย พี่คิดว่าผมเป็นอะไรเหรอ เป็นเครื่องมือแสดงความกตัญญูของพี่หรือไง การหมั้นนี้ผมตกลงด้วยหรือเปล่า ขอโทษนะ เรื่องนี้ฉันไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของนายเลย เพราะงั้นการหมั้นครั้งนี้ แต่ว่า นายก็น่าจะรู้นี่ว่ากฎของตระกูลเรามันเป็นยังไง ถ้าหากทั้งสองฝ่ายมีความขัดแย้งกัน ก็ต้องเล่นเกมก่อน แล้วผู้ชนะจะมีสิทธิ์ตัดสิน เจียงชิงเอ๋อ อย่าให้ผม อย่าให้มันมากนะ ตอนนี้ผมเริ่มต้นอาณาจักรสิบผนึกแล้วนะ คิดว่าจะยอมขายหน้าพี่เหรอ วิธีฝึกตนของมนุษย์หลังจากเปิดเจียงกงได้แล้ว ก็จะเป็นอาณาจักรสิบผนึก แต่ต่อมาก็จะเป็นสถานะเชียงชือ แต่หลังจากเชียงชือ หนทางนี้จะเป็นการเริ่มต้นที่แท้จริง หลังจากเชียงชือแล้วจะมีสามสภาวะ คือทั่วไป สภาวะทั่วไป สภาวะปิดกั้น และสภาวะที่เรียกว่าราชา และยศแม่ทัพ และถูกแบ่งออกเป็นระดับบนและล่าง ระดับบนจะเรียกว่าแม่ทัพสวรรค์ ระดับล่างเรียกว่าแม่ทัพปีศาจ และเจียงชิงเอ๋ออยู่ในระดับของแม่ทัพปีศาจ เจียงชิงเอ๋อ เรามาเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วนะ ผมเข้าใจนะว่าสำหรับพี่แล้วคงไม่ได้มีความรู้สึกระหว่างชายหญิงกับผมหรอก ไม่มีความรู้สึกเป็นพื้นฐานการหมั้นแบบนี้น่ะ จะไปมีความหมายอะไรล่ะ ถึงที่นายพูดมามันจะสมเหตุสมผลก็เถอะ แต่ฉันไม่สนใจหรอกนะ ส่วนนายอย่างน้อยไม่ได้ปฏิเสธฉันนี่ พี่ชิงเอ๋อ สัญญามั่นนี้มั่นนั้นน่ะ ส่วนใหญ่มันก็เพราะความกตัญญูที่พ่อแม่มีต่อที่กตัญเอาใหม่เอาใหม่ พี่ชิงเอ๋อ สัญญามั่นน่ะ ส่วนใหญ่มันก็เพราะความกตัญญูที่พี่มีต่อพ่อแม่ของผมนี่ ผมเชื่อว่าความรู้สึกของพี่ที่มีต่อพวกเขานั้นแข็งแกร่งกว่าผมไม่รู้เท่าไหร่ แต่ความกตัญญูนี้เนี่ยผมไม่ได้ต้องการจริงๆ ผมผมรู้นะว่ามันอาจจะเป็นอาจจะเกินไปจริงไปหน่อย ที่จะให้มาถอนสัญญามั่น แต่ว่าผมหวังว่าพี่จะให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสผมด้วย พวกเราสามารถทำข้อตกลงกันได้นะ ก่อนที่ผมจะมีความสามารถเพียงพอช่วยดูแลคฤหาสน์ลอรัน ถ้าพี่รอให้ถึงตอนนั้นที่ผมสามารถครอบครองที่นี่ได้ และพี่ไม่สูญเสียที่นี่ไป เพื่อเป็นการตอบแทนผมจะคืนสัญญามั่นให้พี่นะ ดีไหม หลี่ลั่ว นายไม่ชอบฉันจริงๆเหรอ จบแล้ว ตอนที่ สามจุดหนึ่ง พี่ชิงเอ๋อดูถูกเสน่ห์และความเก่งของตัวเองเกินไปแล้ว เสน่ห์ของพี่ยังไงก็มากกว่าคนรุ่นเดียวกันและเยอะเลยนะ ถ้าจะบอกว่าผมไม่ชอบมันก็ขัดศีลธรรมอยู่ ขัด เอาไหมเอาไหม ถ้าจะบอกว่าไม่ชอบมันก็จะขัดกับสัญชาตญาณและน่าเชื่อใจและน่าซื่อใจคดเกินไป แต่ว่าผมไม่ต้องการสัญญาแต่งงานแบบนั้น หลีลั่ว ปากดีจังเลยนะนายน่ะ พวกเราคุยกันดีๆ อย่าลงไม้ลงมือกันเลยนะครับ ที่นายพูดมาก็สมเหตุสมผล ฉันจะถือว่านี่เป็นข้อตกลงอย่างหนึ่งแล้วกัน ถ้าถึงเวลาที่นายรับจวนลั่วหลันได้เมื่อไหร่ ฉันจะยกมันให้นายอย่างสมบูรณ์ แล้วนายค่อยยกเลิกสัญญาการแต่งงาน แต่นายแน่ใจเหรอว่าจะทำสัญญานี้จริงๆ สัญญาแต่งงาน ถ้าหากยกเลิกไปแล้ว ชาตินี้นายจะไม่หลงเหลือความหวังเลยนะ คำพูดของนายในตอนนี้ทำให้ฉันต้องมองนายใหม่ซะแล้ว เจียงชิงเอ๋อ ฉันไม่ต้องการสัญญาแต่งงานนี้จริงๆ เพราะว่าฉันต้องการให้เธอเอาสัญญานี้มาให้ฉันด้วยตัวเองในอนาคต ไม่ใช่ด้วยพ่อแม่ นั่งลง ฝีมือไม่มีแต่ปากเก่งจริงๆ ถ้านายอยาก ถ้านายอยากลองจริงๆ ฉันก็จะไม่ห้ามนาย ฉันจะรอนายอยู่ที่โรงเรียนเซิงเสวียนชิง นี่คือก้าวแรก และถ้านายไปไม่ถึงจุดนี้ แสดงว่านายก็เป็นแค่เด็กที่ดีแต่ปากเท่านั้น นายควรจะลืมทุกอย่างในวันนี้ไปเลยซะด้วยซ้ำ ถ้างั้นเธอนับวันรอได้เลย หืม เดี๋ยวสิ นี่ไม่ใช่ทางกลับบ้านนี่นา ไปคลังมังกรทองฉันจะไปเอาของ ก่อนที่ท่านอาจารย์จะจากไปเขาทิ้งของเอาไว้ให้นายหนึ่งอย่าง บอกว่าจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อนายอายุสิบเจ็ดปี ท่ามกลางกลุ่มอำนาจมากมายในอาณาจักรนี้ มีกลุ่มอำนาจสองกลุ่มที่กอบกุมอำนาจไว้อย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล หรือแม้แต่ราชวงศ์ต้าเชี่ยเองก็ไม่เข้าไปยุ่งกับพวกเขาเลย นั่นก็คือโรงเรียนเซิงเสวียนชิงและคลังมังกรทอง คลังมังกรทองรับฝากสินค้าต่างๆ รวมถึงการประมูล การแลกเปลี่ยน และธุรกิจอื่นๆ คลังมังกรทองมีอำนาจมหาศาลมากกว่าองค์กรใดๆในอาณาจักรต้าเชี่ย แต่ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในกิ่งก้านของพระคลังแห่งอาณาจักรต้าเชี่ยเท่านั้น พระเอกคิดขึ้นมาว่า แค่สาขาย่อยในเมืองนี้ก็ดูอลังการแล้ว อำนาจของพระคลังมันมากเกินที่เราจะจินตนาการได้ จวนจวนลั่วหลันยังดูเด็กไปเลย ตามผมมาเลยครับแขกผู้มีเกียรติทุกทั้งสองท่าน แฮ่ๆ ผมก็คิดว่าคือใคร ที่แท้ก็คือนายน้อยของจวนลั่วหลันและคุณหนูนี่เอง ดีใจจังเลยนะครับที่พวกท่านมาเยือนที่นี่ คลังมังกรทองสาขาย่อยประธาน ประธานลี่ หลี่ลั่วท่านนี้คือประธานลี่ ท่านลี่ พาพวกเราไปเอาของเถอะค่ะ ครับ ตามผมมาได้เลยครับ ทั้งสามคนเดินประตูบานแล้วบานเล่า สุดท้ายเหมือนจะมาถึงชั้นล่างสุดของที่นี่ ท่านครับ นี่คือของที่เจ้าจวนทั้งสองเก็บเอาไว้ที่นี่ครับ นายน้อยจะต้องใช้เลือดของท่านเป็นกุญแจเพื่อเปิดมัน พระเอกคิดว่าไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกว่าของที่อยู่ในนั้น ของที่อยู่ในนี้มันมีความสำคัญกับฉันมาก บางทีอาจจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราไปเลยก็ได้ นี่ครับ ตอนทั้งหมดมันมันมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อให้ใหม่นะครับ